Baby, just let me say, you are the number one passion. มองเห็นเธอแล้ว oh baby ถึงคำว่า oh crazy ก็ใจมันคล้ายจะละลาย ลองมามือและสัมผัสใจจะได้รู้จักดีเพียงแค่อยากจะซีใจมันภาวนาให้เธอนั้นมาใช่ไหมขยับเข้ามาอีกนิด This is alright ลองมาฟังดีๆเราต้องทำยังไง ผมยังไม่รู้แต่อยากจะ kiss you ผมเริ่มเบลอก็เพราะฉัน sexy baby ไม่ต้องกลัวที่เธอจะ baby เพราะผมมองนั้นคือ lady ขยับมาหากันละกัน ใจมันลอยไม่ยอมกลับคงจะดีถ้าไปดับ โปรดเป็นเธอที่รัก อยากจะบอกตัวเองขอให้กายมันพาไปอยากจะใกล้ชิด This is alright ลองมาฟังดีๆเราต้องทำยังไง Come on baby baby อยากรู้อยากจะ kiss you baby อยากจะเธอ sexy baby เพราะรักที่คิดจะกอดเพราะรักที่คิดจะจูบแค่เธอใจกัน รอให้เธอเข้าใกล้หน่อยต้องรู้กันแล้วไม่ต้องปล่อยจับมือกันให้แน่น รอให้เธอเข้ามากอดรอให้เธอเข้ามาจูบมันคงมาก็ไม่อยู่ที่รู้เพียงแค่เธอทุกๆครั้งที่ฉันรู้สึกมันเป็นเพียงเพราะฉันรักเธอ Baby.
ผมอยากรู้อยากจะ kiss you baby
เพลง Overdose ของ EXO ซ้อมกันนานไหมครับ เพราะนี่คือโชว์พิเศษที่มีเฉพาะในงานแถลงข่าวเท่านั้น
นานครับคือว่าคือตอนแรกแต่ละคนพวกเราก็ ไม่ได้มีทักษะการเต้นเลยก็คือเราต้องฝึกซ้อมตั้งแต่ตอนนั้นมา
ครับ
แล้วก็ได้เข้าเพลงประมาณ รวมเวลาทั้งหมดก็ประมาณ 2 เดือนครับแล้วก็
2 เดือน
คือเป็นเพลงที่เต้นยากมากแล้วเขาก็ คือ EXO ก็เป็นศิลปินที่แบบเต้นเก่งมากแล้วก็
ครับ
ประมาณ
เอาคิดนานไปประมาณ
5-6 ครั้ง
ได้ยินว่าต่อนี่โดดซ้อมบ่อยเหรอครับ
อ่าไม่ใช่โดดครับผม
นะครับ <laughs> เห็นไอซ์บอกต่อไม่ค่อยมาซ้อมเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันมีเหตุผลอยู่ใช่ไหม
เว มีเหตุผลมีเหตุผล
อ่ะว่าอะไรครับ
เวลาไม่ตรงกันค่ะ
ครับ
อ๋อ คืออยู่คนละประเทศ
ต่อไปเกาหลี
ไม่ครับมีช่วงหนึ่งผมไปทำงานเกาหลีมาเลยแบบว่าไม่ได้ซ้อม
อ๋อแต่เห็นบอกว่าไปเกาหลีคุณก็ไปซ้อมเต้นที่เกาหลีด้วย
โอ้ยแน่นอนครับผม
อ๋อ ไม่ธรรมดา ส่วนไอซ์กับโอบก็อยู่ที่เมืองไทยก็ซ้อมกันไปก่อน 2 คน
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็มีคิวตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง แต่เราก็ซ้อมซ้อมหนัก
ได้อยู่รวมกัน3 คนนี่กี่ครั้ง
อุ้ยน้อยเนาะ
สองครั้ง
ก็คือวันนี้นะครับที่อยู่รวมกัน
สองสามครั้งเองค่ะ
<laughs> ที่รวมกัน3 คนก็คือวันนี้วันแรก
ครับ
<laughs> จะบ้าแล้วนะฮะก็คือซ้อมกันมาสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะแต่นี่คือแค่น้ำจิ้ม
ครับ
ของงานแถลงข่าววันโชว์จริงจะมีอะไรที่มันอลังการกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แน่นอนครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทั้ง3ท่านฝากถึงคอนเสิร์ตใหญ่ในครั้งนี้หน่อยครับ
ครับก็อย่างที่บอกไปตะกี้นะครับว่าโชว์นี้มันเป็นแค่น้ำจิ้ม ถ้าสมมติว่าอยากเจอโชว์จริงๆเนี่ย 19-20 ธันวาเจอกันแน่นอนครับ
ครับนะฮะ ไอซ์ครับเชิญครับ
ค่ะก็ พวกเราทุกคนเลยค่ะ คือตั้งใจซ้อมมากเพราะว่าอยากให้โชว์ออกมาดีที่สุดบางอย่างเราไม่เคยทำขนาดนี้เนาะบางคนก็ต้องซ้อมหนักมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็กดดันมากก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆวันที่ 19-20 ธันวาคมยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
คือปกติเป็นคนเซ็กซี่ป่ะครับแต่เมื่อกี้
ครับผม
โอเคโอเคมาเป็นคิวมาเป็นคิวแบงค์ครับแบงค์ เอาอยากกินแบงค์กินเลย โอเคเงียบ เราจะมาฟังเสียงหล่อๆของน้องแบงค์กันนะครับเชิญครับน้องแบงค์ครับ
ครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้มันแค่น้ำจิ้มฮะเพราะว่าเรามีโชว์แค่แบบ3โชว์ในวันนี้ใช่ไหมฮะเฉพาะของแบบนักแสดง
ครับ
GTH อย่างเงี้ยยังมีนักแสดงอีกหลายคนเลยฮะที่ยังไม่ได้มาโชว์ฝีมือให้ทุกคนดูยังไงก็มาเจอกันเยอะๆนะฮะ19 20 นี้ครับเอ้ย19 20 ธันวานี้ครับผม
ครับ19 20นี้เร็วไปนะครับ
ก็
ซ้อมไม่ทันนะคะ19 20
ครับ
พี่จีน่ากับพี่วุฒิหน้างงเลยนะครับ19 20นี้เฮ้ยจะเอาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับผมตื่นเต้นนะครับพอดีแบบเห็นแฟนคลับมาเยอะก็อยากจะให้ทุกคนได้รับอะไรดีๆ
เห็นตอนแรกก่อนขึ้นเวทีจะตัดเสื้อโชว์กล้ามท้องด้วย นะฮะ แบงค์บอกว่าเดี๋ยวรอดูวันคอนเสิร์ตแล้วกันนะครับขอบคุณครับศิลปินจาก GTH ทุกท่านครับขอบคุณขอเสียงปรบมือได้ด้วยครับขอบคุณนะครับระวังกองนะครับระวังกองด้านหลังโอเค นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นฮะแขกผู้มีเกียรติครับและพี่ๆสื่อมวลชนครับผมบอก